กับผมพระโคกินหญ้าราคางัวราคาควายมาแท้นะครับ เพราะว่า พ่อค้าเวียดนามเข้ามาแล้วนะครับ นัดนี้คึกคักดีกว่านัดที่แล้วอีกนะครับ ซื้อขายกันหลายตัวผู้ใหญ่ๆนะครับ ตัวผู้ใหญ่ๆ เพิ่นก็สิซื้อไป ทางเวียดนามนะครับ ที่เป็นพ่อพันธุ์บ่ได้ก็ บ่ได้ใช้งานเพิ่นก็ ขายเป็นเนื้อนะครับ พี่น้องต้องทำใจนะครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ราคาก็สิมาย้อน พี่น้องเวียดนามเข้ามานะครับ ผู้ใดว่ามันถือคือเก่าล่ะอาจารย์นะครับอย่างหน่อยก็มีคนซื้อนะครับก็เป็นสัญญาณดีแล้วก็พ่อค้าต่างประเทศเพิ่นมา ซื้อพ่อค้าไทยก็ต้องขยับนำเพิ่นนะครับ เพิ่นเอารถเข้ามาแล้วจังได้เพิ่นก็ต้องซื้อกลับบ้านนะครับ สิถูกหรือแพงเดี๋ยว นี่แหละกำลังมามันเป็นกลไกการตลาดนะครับ สัญญาณดีแล้วคึกคักดีแล้วคอกนี้คอกทางทิศตะเวนออกนะครับ มีอีกคอกหนึ่งทางตะเวนตกนะครับสิคึกคักดีคือคอกนี้หรือเปล่านะครับ เอาถ่ายทำอยู่กับที่ตลาดซื้อขายโคกระบือละเอียดเปิดทุกเสาร์วันเสาร์งัวควายกับสิเข้าตั้งแต่แลงวัน ศุกร์นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามน้ำแน่ได้ครับ ขอบคุณหลายๆ